7 โมงครึ่งเท่านั้นนะครับปิดหน้าตาชั่งไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรทางช่องอมรินทร์34วันนี้ก็เดินทางมาชมกันได้นะครับที่เวทีมวยอตก3นนทบุรีนะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกนะครับก็รอชมผ่านทางหน้าจออมรินทร์ได้เลยนะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยนะครับ4คู่จะหนักจะเต็มเดี๋ยววันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันและก็ก่อนอื่นนะครับขอฝากไว้ก่อนเลย @tiger999 นะครับผมตอนนี้ฝากถอนรวดเร็วอัตโนมัตินะครับโบนัสใหม่สำหรับสมาชิกใหม่นะครับเอาไปเลย 20% สำหรับยอดฝากเดิมสูงสุด 1,000 บาทนะครับวันนี้คู่แรกของรายการครับเปิดหัวด้วยจอร์จพรัญชัยครับเจอกับยอดนำชัยแฟร์เทคนะครับคู่นี้ชกในพิกัด106 ปอนด์ก็เป็นมวยที่เคลื่อนไหวในเมืองกรุงกันยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ชื่อนี่ดังรู้จักกันมาทั้งคู่แล้วนะครับผมส่วนตัวคู่นี้เนี่ยรูปร่างจะมาทางด้านจอร์จจะได้เปรียบนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักปล่อยๆดูได้เปรียบเยอะกว่านะครับผมทางด้านยอดนำชัยเนี่ยเพิ่งชก3ยกเองนะครับผมก็ดูว่าวันนี้5ยกลุ้นเกมไปปลายของจอร์จพรัญชัยนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับที่จะกระซวกเข่าเอาชนะไปได้คู่ที่2นะครับก็เจอกันภาคที่3กับประตักทองซีบีมวยไทยเจอกับเจ้าจ๋อกีฬาสปอร์ตนะครับคู่นี้130 ปอนด์นะครับทางด้าน จะประตักทองมาลดปอนด์ครึ่งชุดเดียวเลยนะครับส่วนเจ้าจ๋อลดจุด7ไม่มีปัญหาเจ้าจ๋อนี่ไปเป็นทหารนะครับกลับมาเพิ่งกลับมาเลยนะครับหลังจากที่เข้ากรมตั้งแต่ต้นปีส่วนทางด้านเจ้าประตักทองนะครับเคลื่อนไหวมาแล้ว1ไฟต์นะครับผมดูว่าวันนี้รูปร่างน้ำหนักได้เปรียบกว่าชัดเจนนะครับผมวันนี้รูปร่างก็สูงกว่าด้วยชอบประตักทองซินบีมวยไทยครับมีโอกาสที่จะย้ำแค้นได้ในภาคที่3นะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รองนะครับคู่นี้ที่สำคัญมีเดิมพันด้วยนะครับไม่ 300,000 ก็ 400,000 นี่แหละสำหรับเจ้าดากี้พอหอมกลิ่นนะครับเจอกับรุ่งนภาปิ่นสินชัยนะครับคู่นี้นก140 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ามาผ่านสบายทั้งคู่ คู่นี้เจอกันมาครั้งที่แล้วนะครับดากี้มาเข้าเวรแทนนะครับผมดูว่าการเตรียมตัวน้อยนะครับผมแต่วันนี้ดูว่าเตรียมตัวมา 100% ทั้งคู่นะครับผมแต่ผมยังชอบฝีมือต้นๆของด้านรุ่งนภาไปก่อนจะแพ้ก็แพ้ในปลายๆของดากี้นะครับผมมีโอกาสที่จะบดเข่าพลิกเอาชนะไปได้แต่ต้นๆผมว่าคู่นี้ซื้อขายได้เปรียบแน่นอนนะครับเข้ารุ่งนภาไปก่อนนะครับมีโอกาสที่จะได้ออกตัวกันก่อนนะครับแล้วก็คู่เอกของรายการ ชูทรัพย์สอสละชีพนะครับเจอกับประตักสยามซินบีมวยไทยหรือว่าเจ้าอนุวัฒน์นักกินปลาคู่นี้ชกในพิกัด117 ปอนด์มาช่วงเช้านี้ครับมาลดคนละ 0.8 ทั้งคู่ผ่านพร้อมกันเลยนะครับผมคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมฝีมือเหมือนกันสไตล์มวยเหมือนกันนะครับวันนี้วัดกันที่จังหวะใครดีกว่ากันแต่ส่วนตัวผมชอบแข้งซ้ายของทางด้านเจ้าประตักสยามซีบีมวยไทยครับฝีมือด้วยกันวัดกันที่เหลี่ยมทางเหลี่ยมเชิงมวยผมมองว่าแข้งซ้ายได้เปรียบนะครับเข้าประตักสยามซีบีมวยไทยไปก่อนวันนี้มีโอกาสซื้อขายออกตัวกันได้วันนี้4ตัวจัดหนักจัดเต็มนะครับก็มีทางด้านเจ้าจอร์จประตักทองรุ่งนภาและก็ประตักสยามครับผมสวัสดีครับ